ที่มาของงานยี่เเป็ง งานยี่เเป็งหรือประเพณีเดือนยี่เป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวล้านนา ภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเพ็ญเดือนยี่ตามปฏิทินล้านนา ตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 ของไทย การลอยโคมไฟหรือ โคมลอย ว่าวไฟ ไฮไลท์ วัตถุประสงค์ เป็นการปล่อยเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตามความเชื่อทางพุทธศาสนา หรือเพื่อเป็นการลอยเคราะห์ลอยสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต ลักษณะกิจกรรม ผู้คนจะนำโคมลอย โคมควัน โคมลม ที่ทำจากกระดาษสาและมีเทียนไขสำหรับจุดไฟให้เกิดลมร้อน เพื่อให้โคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าในเวลากลางคืน และการ ต๋ามผางปะตี้ด หรือ จุดผางประทีป วัตถุประสงค์ เป็นการจุดประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบูชาพระพุทธรูป พระธาตุเจดีย์ รวมถึงการบูชาตามประตูบ้านเรือนเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ลักษณะกิจกรรม ผางประทีปคือตะเกียงดินเผาขนาดเล็กที่บรรจุน้ำมันพืช หรือเทียนไข และมีไส้สำหรับจุดไฟชาวบ้านจะนำผางประทีปมาจุดเรียงรายตามขั้นบันไดพระวิหาร กำแพงวัดรั้วบ้านหรือตามขอบหน้าต่างทำให้เกิดภาพแสงไฟสว่างไสวทั่วเมือง การประกวดและประดับ โคมแขวน วัตถุประสงค์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ตกแต่งสถานที่และอนุรักษ์งานฝีมือของล้านนา ลักษณะกิจกรรม จะมีการประดิษฐ์โคมแขวน โคมยี่เเป็ง รูปแบบต่างๆ ที่ทำจากกระดาษและไม้ เช่น โคมดาว โคมธรรมจักร โคมกระบอก โคมเพชร และนำมาแขวนประดับตกแต่งตามวัดและบ้านเรือน ซึ่งมักจะมีการประกวดความสวยงามด้วย พิธีทำบุญและกิจกรรมทางศาสนา การถวายทานข้าวเปลือก เครื่องอุปโภค ชาวบ้านจะนำข้าวเปลือกหรือสิ่งของจำเป็นมาถวายวัดเพื่อทำบุญตามความเชื่อที่ว่าเป็นการสะสมบุญ การฟังเทศน์มหาชาติ ในบางวัดจะมีการเทศน์เรื่องพระเวสสันดรชาดก และมีการปฏิบัติธรรมตลอดคืน การทำบุญบารมี เช่น การลอยกระทงสะเดาะเคราะห์ในแม่น้ำ การปล่อยนกปล่อยปลา การลอยกระทง สตวง ซึ่งในล้านนาจะมีการทำกระทงขนาดเล็ก สตวง ลอยในแม่น้ำเพื่อลอยทุกข์โศก และการประกวดกระทงใหญ่ของชุมชนหรือหน่วยงาน การต๋ามผางปะตี้ด การจุดผางประทีป ผางประทีปคือตะเกียงดินเผาขนาดเล็กเป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างสติปัญญาและความรุ่งเรืองตามความเชื่อของชาวล้านนา ความหมาย วัตถุประสงค์บูชาพระพุทธเจ้า เชื่อว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตามตำนานในคัมภีร์อานิสงส์ประทีป บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บูชาพระธาตุเจดีย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านสิริมงคล เป็นการจุดเพื่อความเป็นสิริมงคล และเชื่อว่าแสงสว่างจะช่วยนำทางชีวิตให้พบกับความรุ่งเรือง เหมือนการจุดแสงแห่งปัญญา วัสดุและการทำตัวผาง ทำจากดินเหนียวปั้นเป็นถ้วยเล็กๆ หรือรูปทรงดอกบัว โดยจะมีร่องเล็กๆ ไว้สำหรับวางไส้เชื้อเพลิง เดิมใช้น้ำมันยางหรือน้ำมันพืชเช่น น้ำมันงา น้ำมันถั่วเหลือง หรือไขสัตว์ปัจจุบันนิยมใช้น้ำมันพืชที่หาได้ง่ายไส้ ทำจากฝ้ายหรือผ้าพันเป็นเส้นยาว วางพาดในร่องของผางโดยให้ปลายด้านหนึ่งจุ่มในน้ำมันและอีกด้านหนึ่งสำหรับจุดไฟ การจัดวางมักจัดเรียงตามจุดสำคัญต่างๆ ในวัด เช่นบนกำแพงวัดบนขั้นบันไดพระวิหารรอบองค์พระธาตุรวมถึงตามประตูบ้านหน้าต่างและรั้วบ้าน โดยจัดเรียงเป็นกลุ่มหรือเป็นลวดลายที่สวยงามจำนวนที่จุด บางความเชื่อจะจุดตามจำนวนกำลังวัน เช่น วันจันทร์ 15 ดวง วันอังคาร 8 ดวง หรือจำนวนมากเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเพื่อให้สว่างไสวที่สุด